จัดรถกระบะแคปเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคัน ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้น ผ่อนค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญากับ Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition คันนี้สภาพสวย ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไม่มีประวัติยังจัดได้เลยลูกค้าคะออกรถนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันเลยนะคะ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บพามาชมสายกระบะแคปเข้าใหม่ สภาพเดิมๆ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรถมือเดียวสภาพสวย ใครที่ชื่นชอบคันนี้ผ่อนค่างวด เจ็ดพัน บาทเท่านั้นออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพบอดี้ทั้งภายนอกและภายใน ว่าจะสวยถูกจกถูกใจคุณลูกค้าคนใดเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นรถกระบะแคปสภาพสวยปีใหม่ไม่หลักหมื่น เป็นใครไม่ได้เลยคันนี้ Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ Entry Z Edition สภาพสวยๆ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ได้กระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมโลโก้ของ Toyota ตรงกลาง กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาสวยๆเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้ไฟหน้าแฮโลเจน ไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ไฟสูงไฟต่ำสามารถใช้งานได้แบบปกติก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋ามั่นใจได้เลย ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ สวยๆเข้มๆ นานทีจะมีเข้ามา มาดูสภาพด้านข้างของตัวรถ ตัวน้องไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ลูกค้าจ๋ารถสวยๆเดิมๆ และไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวแป๊บพาชมในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ ดอกยางปีใหม่ตัวนี้ได้ยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก เป็นตัวขอบยาง สิบหก นะ ได้ยางสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ จากป้ายแดงเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ตัวนี้เป็นล้อเดิมๆนะคะ จากโรงงานสวยงามมากตัวนี้ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ หรือว่าโครเมียมด้านข้างนะคะ ตัวรถยังคงสภาพสวยเดิม ตัวนี้กระจกด้านหน้านะคะ จากศูนย์โตโยต้านะคะ ฟิล์มสวยๆนะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ตัวกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้พร้อมตัวนี้ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวนี้แป๊บแต่งในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมแล้วลูกค้าจ๋าตัวน้องสีสวยสภาพเดิมนะคะขอฟังสี นี่ฟังสีชัดนะคะ ตัวนี้ไม่มีเก็บงานหรือชนหนักโดนข้างมา เบ้ามือจับสีดำนะกลมกลืนกับสีตัวรถกันไปเลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านในกันนิดนึง ตัวนี้ลูกค้าจ๋ารถสวยๆเดิมๆ ดูคลิปนี้จบลูกค้าสามารถจับจองดูรถได้เลยนะคะ จับจองผ่านออนไลน์ได้ เดี๋ยวแป๊บให้ดู ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คของตัวรถกันก่อนเลยนี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดลูกค้าจ๋าให้เห็นว่ารถสภาพเดิมๆจากสภาพป้ายแดงเป็นยังไงมาที่แป๊บก็แบบนี้เลยลูกค้าจ๋า ไม่มีโดนข้างมานะคะรถสวยเดิมมากตัวน็อตต่างๆนะคะตัวกระจกบานด้านข้างก็จากศูนย์โตโยต้าตัวนี้นะคะพลาสติกขึ้นรูปสีดำสวยๆ กระจกปรับไฟฟ้าเดี๋ยวให้ดูข้างในตัวนี้นะคะตัวน็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋า นี่น็อตสวยเดิมจากโรงงานลำโพงต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดนะคะทุกซอกทุกมุมเลย ให้เห็นชัดๆนะคะตัวนี้เปิดกระบะแคปได้ลูกค้าจ๋านี่เดี๋ยวเปิดแคปให้ดูตัวรีโวมันจะเปิดแคปได้กว้างนะลูกค้าเนาะนี่ สภาพด้านในนะคะมี belt เข็มขัดนิรภัยมาให้พร้อมจะคุมโทนด้วยโทนสีดำตรงนี้ก็จะมีช่องเก๊ะนะคะ ใส่ของกระจุกกระจิกน่ารักลำโพงด้านหลังก็สามารถใช้งานได้ปกติตัวเม็ดอาร์ต ตัวน็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันนะคะลูกค้าตัวน็อตเนาะไม่มีแต้มสีมาสวยเดิมตัวนี้ตัวใหม่ๆจะมีแผ่นเพจนะคะ อยู่ที่ตะแคบด้านข้างลูกค้าจ๋าฝั่งซ้ายของตัวรถตัวนี้นะคะผลิตนะคะออกัสนะคะปี สองพันยี่สิบสาม นะจ๊ะตัวนี้เดือนสิงหาเป็นโมเดลปี ยี่สิบสาม แท้เลยลูกค้าจ๋าสวยๆตัวรถนะคะนี่คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ สวยงามมากใครที่ชอบกระบะแคปนะคะไว้ใช้งานตัวนี้เหมาะมากๆกระจกนะคะตัวนี้ก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้เช่นเดียวกัน สีตัวรถสวยงามมากลูกค้าจ๋า ปกติจะมาเป็นสี standard นะคะสีขาวแต่ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวสีเทาดำตัวนี้นะคะช่องใส่เติมเชื้อเพลิง ตัวนี้รองรับเชื้อเพลิง ดีเซลนะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆ Z Edition มีมาให้พร้อมตัวนี้เป็นตัว Z Edition ของแท้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ติดสติกเกอร์มาหลอกนะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูล้อหลังกันบ้างตัวนี้เป็นล้อ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะเป็นยางบริดจสโตนนะคะตัวนี้ดอกยางหนาสภาพสวยเป็นยางหรือตัวล้อติดมาจากป้ายแดงเลยนะคะนี่สภาพภายใน สวยๆเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆตัวน้องจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้ด้วยเดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพด้านหลังกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ น้องเพิ่งเข้ามาด้วยนะคะล้างปุ๊บสปาปั๊บ ก็มาจอดรีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยตัวเปิดด้านหลังตัวนี้จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะ Hilux Revo โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมต่างๆอยู่ครบนะคะไม่มีรอยหลุดลุ่ยไปนะลูกค้าเนาะตัวนี้เป็นโครเมียมใหม่ๆเลยมีมาให้พร้อมตัวไฟนะคะไฟด้านหลังไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็ใช้งานได้แบบปกตินะคะตัวกรอบไฟก็สวยเดิม ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะตัวนี้นี่ให้เห็นกันทั้งสองฝั่ง กันไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บให้ดู นี่ยังเปียกน้ำอยู่เลยลูกค้าจ๋าตัวนี้เพิ่งทำความสะอาดเพิ่งสปามานะคะสำหรับหัวน็อตด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังก็สวยๆเดิมๆเลยลูกค้าจ๋า นี่แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานที่แบบหนักมาเลยนะลูกค้าเนาะตัวนี้นี่รอยขีดข่วนต่างๆ แทบจะไม่มีให้เห็นนะลูกค้าเนาะตัวนี้แม็กไลเนอร์มีมาให้พร้อมแล้ว สวยๆเลยลูกค้าจ๋า ซีลเดิมน็อตเดิมนะคะ ตัวนี้เปิดปิดใช้งานยังปกติอยู่นะคะ ตัวรถสวยงามมาก ฝั่งด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะลูกค้าเนาะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition สติกเกอร์มีให้ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวแป๊บให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวสีรถนะคะ สีสวยนี่เคาะเคาะฟังเสียงนะคะ แทบจะไม่ได้เก็บงานนะคะ มีอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้แทบจะมองไม่เห็นเลยลูกค้าจ๋า ตัวยางด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะนี่ ตัวล้ออลลอยเดิมโรงงานนะคะ ตัวยางขอบ สิบหก ตัวนี้ยาง สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะจ๊ะลูกค้าจ๋าเป็นยาง Bridgestone ทั้ง สี่ ล้อ ตัวแม็กนะคะ ยังคงสภาพสวยนะคะไม่มีเบียดฟุตบาทมาตัวนี้จากศูนย์โตโยต้ากันไปเลยนะ ทุกซอกทุกมุมของตัวรถคันนี้ ตัวน้องคุ้มมากปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรถมือเดียวสภาพสวยนะคะ ตัวด้านหลังนะคะต่างๆ ตรงนี้กระจกต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวซีลเดิมไม่มีโดนข้าง ไม่มีโดนหลังมาอย่างแน่นอน สีตัวรถนะคะ สีเดียวแบบรอบคัน ตัวกระจกจากศูนย์ ฟิล์มจากศูนย์กันไปเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ น้องเพิ่งออกมาจากโชว์รูมนะคะ ตัวนี้ติดในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้พร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวน้องกระจกสวยเดิมนะคะ นี่ตัวกระจกต่างๆ ฟิล์ม ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า สภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูป ไม่มีร่องรอยการขีดข่วน ตัวนี้จะเป็นตัวผ้าสีดำสวยๆ มีช่องใส่แก้วให้ด้วยนะ ตัวนี้นี่เปิดตะแคบได้กว้างตัวนี้นะคะ สติกเกอร์มอกต่างๆ ตรวจเช็คได้หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงานเปิดแคปได้กว้าง เก้าสิบ องศากันไปเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้ นี่เปิดยาวๆแบบมองทางมุมแบบนี้นะคะ ตรงไปเลยลูกค้าจ๋า คือสภาพสวยตัวรถเดิมเข็มขัดนิรภัยมาให้ ช่องใส่ต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยนะคะด้านใน ตรงนี้ตะเข็บด้านข้าง ลูกค้าดูจากน้องแป๊บรีวิวรถนะคะ สามารถจับจองออกรถกันไปได้เลย ลูกค้าจ๋าให้เห็นกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ รีวิวกันให้เห็นแบบชัดๆ นี่ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบนะจ๊ะ ชื่นชอบคันนี้มาจัดได้เลยลูกค้าจ๋า น้องสวยงามมากนะ ตัวตะเข็บอะเดี๋ยวให้ดูตะเข็บด้านใน เปิดแบบกว้างๆนะ หัวน็อต สวยเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของประตูบานบานซ้ายบานขวานะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันก่อนเลยตัวนี้ ได้ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ด้านหลังจาก Toyota Revo กันมาเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ ด้านบนนะคะสวยเดิมลูกค้าจ๋าพื้นพรมต่างๆ ด้านล่างนะคะตัวนี้ออกแบบมานะคะสมาชิกในครอบครัว สี่ถึงห้า ท่านนะบอกได้เลยกระบะแคปใช้เป็นรถครอบครัวก็ยังได้ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นกระบะแคปเตี้ยนะคะ จะแต่งซิ่งนะคะหรือแบบใช้งานนะคะ ใช้ทำงานก็ได้ตัวนี้เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆนะคะ ตัวนี้ เบาะสามารถปรับได้นะคะ เลื่อนไปหน้าไปหลังได้หมดเลย ตัวนี้จะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าแล้วก็ตรงเข่านะคะ ตัวใหม่ๆ เดี๋ยวมาดูตัวเลขไมล์กันก่อนลูกค้าจ๋า ตัวนี้เลขไมล์โคตรน้อยนะคะ เลขไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานก็คือ รถปีเดียวนะคะ ไมล์หลักหมื่น สภาพสวยๆ นี่หน้าจอระบบสัมผัสด้วยลูกค้าจ๋า นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ โทรรับสายได้นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ ได้หมดเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod ได้หมดเลยนะลูกค้าเนาะ นี่มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้พร้อมนะคะ นี่ตัวนี้ปรับ volume นะคะ ได้หมดเลย หน้าจอโคตรคุ้มมากตัวนี้นะเป็นกระบะแต่ได้หน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ออปชันถือว่าจัดมาคุ้มนะคะกว่ารุ่นอื่นๆด้วย ตัวนี้นะคะในส่วนของตัว แอร์นะคะ ปรับแบบ manual ได้เลย ลูกค้าอยากได้เย็นแบบไหนนะคะ ทิศทางสามารถเซตได้เลยกดได้เลย ในส่วนของตัว power outlet ต่างๆนะคะ ก็มีมาให้นะคะ นี่มีมาให้มีเก๊ะ มีเก๊ะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual หก สปีด ลูกค้าจ๋าเบรกมือใช้งานได้ปกติ ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับก็จะมีเก๊ะใส่ของแบบใหญ่ๆนะคะ มาให้พร้อมเลยลูกค้าจ๋า นี่ ตัวนี้ก็มีช่องด้านบนมาให้ด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะด้านหน้ามาให้พร้อมด้วยนะคะ ใส่ในส่วนของพวก อุปกรณ์ ใส่ในส่วนของ หน้าเล่มนะคะ เอกสารต่างๆ ใช้งานได้ สภาพตัวเบาะสวยงามนะลูกค้าเนาะตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพสวยๆนะคะอาเถิบมาที่ด้านบนกันบ้าง นี่ตัวนี้ไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าจ๋า ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวไฟ สภาพคงเดิม มีในส่วนของตัว บังแดดมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตัวกระจกมาให้นะคะ สาวๆที่ชอบแต่งหน้านี่สบายๆมากลูกค้าจ๋า ตัวไฟนะคะนี่เปิดปิดใช้งานได้ทั้งสองฝั่งตัวนี้นะคะ จะเปิดแบบนี้ก็ได้ลูกค้าจ๋า มีช่องใส่แว่นตามาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะนะ ในส่วนของตัวเรือนนาฬิกาสามารถเซตได้เลยลูกค้าจ๋า สภาพสวยๆงามมากนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวรถก็ได้กุญแจรีโมทมาให้พร้อมแล้วนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านล่างกันนิดนึง ตัวนี้เป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ กดแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพามาชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้บอกเลยว่า ตัวน้องใหม่มาก สภาพสวยงามมาก อ่ะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ กระจกฝั่งด้านคนขับนะคะ กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้ครอบด้วยตัวสีดำนะคะ สวยๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวสติกเกอร์โครเมียมอยู่ครบทั้งซ้ายและขวา ตัวล้อก็อย่างที่บอกนะแป๊บให้ยางบริดจสโตนนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานยางจากโรงงานกันไปเลยนะลูกค้าเนาะตัวนี้ สวยๆ ตัวรถเรามีการตรวจเช็คจากบริษัททิเชอร์นะคะ มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถที่นี่รถสวยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องเครื่องยนต์หัวใจหลักของตัวรถกันก่อนเลยค่ะ และนี่คือสภาพห้องเครื่องของตัวรถนะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะคะ สภาพสวยงามมาก ห้องเครื่องเดิมฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ ตัวนี้แผ่นเพจอย่างที่แป๊บบอกตัวใหม่ๆแผ่นเพจจะอยู่ฝั่งด้านในตะเข็บนะคะนี่ สภาพสวยก่อนออกรถต้องแป๊บมีการตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่หัวน็อตสวยเดิมลูกค้าจ๋าทั้งซ้ายและขวานะคะ นี่เม็ดอาร์คสวยๆนะคะ ตรงกลางไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะ ตัวนี้กลมสวยทั้งสองฝั่งมีในส่วนของตัวแผงกันความร้อนมาให้พร้อม ตัวตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้าเช็คได้ตรวจสอบได้ลูกค้าจ๋าหัวน็อตทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสวยเดิมมาก อาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดเครื่องนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ นี่ไม่มีรถติดแก๊สลูกค้าจ๋าก่อนออกรถมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมลูกค้าจ๋าใครที่ออกรถมีการตรวจเช็คนะคะสามสิบรายการจากช่างชำนาญการของเราตัวนี้นี่ ซีลเดิมโรงงานลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสีเทาดำตัวน้องสภาพสวยงามมาก นี่แผงด้านบนนะคะ นี่หรือว่าเรากดแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะ เป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะสภาพสภาพน้องคือฝากระโปรงเดิมโรงงานอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสายกระบะแคปสีเทาดำคันนี้นะคะ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นนะคะ สภาพสวยคันนี้ในราคาตัวน้อง สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าผ่อนค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญา ผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ ออกรถวันนี้ ลูกค้าสามารถรับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล รับบัตร เอส อาร์ ที Family Card ไปให้ด้วย และที่สำคัญลูกค้าที่จับจองในไลฟ์นี้นะคะ หรือว่าดูคลิปนี้มา รับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท และโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบคุณลูกค้าสนใจคันนี้ก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแบบมาด่วนๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองนะ สภาพสวยๆ คิดถึงเสรีไทยรถสวย ทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย